ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ช่วงวัน หยุดนะครับ ก็ห่างหาย ห่างเหินกันไปนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ช่อง นี้นะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ก็เป็นการทำคลิปนะครับสร้างรายได้นะครับจากช่อง YouTube นะครับ เพียงต้องการนะครับ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับไปยัง ช่วยกด นะครับติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงทีเดียวนะครับสำหรับ FC นะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ จากช่องเดิมนะครับประภาส ขอบพิมายนะครับ ครับเสียงอาจจะเบาไปนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดพังคารนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ลงรักปิดทองไว้นะครับ ตรงนี้ก็ เพิ่ง ล้าง เมื่อสักครู่นะครับล้างผิว ล้างคราบ รักครับ ไม่ออกนะครับล้างได้เท่านี้นะครับ แต่ต้องถ้าจะไปให้มันออกนะครับ ต้องใช้ น้ำส้ม 5% นะครับ หรือน้ำยาเป็ดนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับล้างด้วยน้ำ เครื่องดื่มนะครับชูกำลังนะครับ ครับดู เส้น จีวรเส้นแรกเส้นบนนะครับจะยาวนะครับไปแทง ไว้นะครับ ถึงสังคตินะครับ ดู นี่นะครับใจมองเห็นนะครับ สองเส้นแรกนะครับจะแทงเข้าไปใต้เส้นสังคตินะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับอันนี้ก็จะเหมือนพระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ มุมปากด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ก็จะสูงกว่ามุมปากด้านซ้ายด้านขวาขององค์พระนะครับ นี่ครับสังเกตได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ เสียสละเวลานะครับเข้ามาชมนะครับ ผ่านช่องประภาส ขอบพิมายครับทางช่อง YouTube นะครับ ครับก็เคยทำไปแล้วนะครับสำหรับ ช่องประภาส ขอบพิมายครับ ก็ มีผู้ติดตาม 3,000 กว่าแล้วนะครับแต่ก็ได้ออกมานะครับ มาเริ่มใหม่นะครับเนื่องจาก รหัสนะครับ รหัสพินนะครับรหัสพินนะครับส่งมาไม่ถึงนะครับก็โดนตัด โฆษณาไปนะครับก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เปิดช่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะกลับไป อยู่ในช่องเช่นเดิมนะครับ เส้นแรกนะยาวเลยนะครับเส้นแรกเส้นคีย์บอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ที่มีผู้ติดตามถึง 3,000 กว่าแล้วนะครับแต่ โฆษณาโดนตัดไปนะครับก็ เนื่องจากไม่มีรหัส AdSense นะครับ ทาง YouTube แจ้งว่าส่งมาแล้วนะครับแต่เราไม่ได้รับนะครับ เนื่องจาก ทางการส่งนะครับไม่รู้ส่งทางด้านไหนนะครับไปรษณีย์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมาไม่ถึงนะครับ ก็ทำให้เราพลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับ ต้องมานับหนึ่งกันใหม่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่เป็นการทำช่อง YouTube สร้างรายได้นะครับ จะต้องมีผู้ติดตามถึง 1,000 นะครับถึงจะผ่านโปรนะครับหรือว่าผ่าน <coughs> ขออภัยครับ ผ่านกฎของเขานะครับ จะต้องมี ผู้ติดตาม 1,000 คน นะ เวลาในการชมนะครับเป็น 4,000 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะผ่านนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆ เข้ามาชม ความสวย ในศิลปะขององค์พระนะครับ ศิลปะ ช่างแกะบล็อกนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับตรงนี้นะครับ ใต้ฐานนะครับก็ล้างไม่ออกนะครับ เราจะต้องทำการล้างต่อไปนะครับ ช่วง นี้ก็คงจะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับไปล้างผิว รักนะครับ เจ้าของเก่านะครับก็เขาลงรักปิดทองไว้นะครับ ก็สวยทีเดียวนะครับรักษาผิวพระนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ